rov ในโหมดฮุกเช่นเคยครับ และครั้งนี้ผมสุ่มได้เจ้าลุกนะครับ เป็น carry ก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เหมือนกันครับ skill แรกก็คือ พ่นลูกดอก 5 ทิศทางนะครับ skill ที่ 2 ก็คือ พุ่งชน แล้วศัตรูจะติด stun และท่า 3 ก็คือ อะไรอะเหมือน buff นิดๆอะ <laughs> แล้วก็จะมีกัน เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างนะ คือ ก็มีความบางอยู่ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ผมว่าเล่นก็หนุกดีนะ ถ้าแบบพุ่งชนเสร็จแล้วก็ใช้ท่า 2 กับท่า 3 เอ้ยท่า 2 กับท่า 1 นะครับ เพราะว่าท่า 3 มันเป็นท่าป้องกันนะ เอาไว้ กันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามดึงได้ ใช้ฮุกดึงเราอะนะ แล้วเราก็ใช้ท่า 1 กับท่า 2 ทีนี้มันก็จะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า ยิ่งโจมตีใกล้นะครับ ท่า 1อะนะ ยิ่งโจมตีใกล้ยิ่งแรงนะครับ เพราะว่าลูกดอก 5 ดอกมันจะ ลูกดอกทั้ง 5 มันจะ เข้าตรงศัตรูพอดีนะ แต่ถ้าเราโจมตีไกลเนี่ย มันก็จะเข้า โดนหรือไม่โดนมันก็ลดได้นิดเดียวอะ นี่แหละอย่างที่บอกครับ โหมดนี้มันมีดีตรงที่ว่ามันสุ่มไง แต่พอสุ่มเนี่ย เราก็จะได้เล่นตัวที่เราไม่ค่อยได้เลือกเล่นด้วย นะ สุ่มเล่นก็สนุกดี ไอ้โดนดึง ในช่วงแรกๆเราออกของไม่ครบเนี่ย การโจมตีมันก็จะเบาหน่อย แต่หลังๆน่าจะแรงขึ้นกว่านี้นะครับ โดยฝั่งเรานะครับ ตอนนี้ก็จะมีเจ้าอาดูอินนะ มีลิกเตอร์ มีสลิมนะครับ แล้วก็มี โมเลนนะครับ ก็มี carry 3 ตัว fighter 1 ตัว แล้วก็ แทงค์ 1 ตัวนะครับ ไม่มี mage เลย <laughs> ในส่วนของฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะมี ทาร่านะครับ มี ลิลี่นะครับ มีเตียวเซียน มี อะไรอีก เดี๋ยวดูก่อน <laughs> แต่ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ก็สูสีกันนะ ค่อนข้างสูสีอยู่ ขาดอะไรอีก2ตัวละ โอ้ยมีทูเลนอีกตัวนะครับ ฝั่งนู้นนะ ทีนี้เราต้องระวังเตียวเซียนหน่อย เพราะว่าเตียวเซียนมันแช่แข็งได้ไง อ๋อ แล้วก็มีเอมิลี่นะครับ เอมิลี่เตะตัวเตะตายนะฮะ มา อาดูอินฝั่งเราก็สายไฟจริงๆเลยนะครับไปไฟฝั่งตรงข้ามมันนะ ก็คือเล่น คือก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละเพราะว่าจะได้ดึงฝ่ายตรงข้ามให้อยู่นอกกรอบนะครับ ทีนี้สไตล์การเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ยังไงก็พยายามอยู่ในกรอบแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับ คือถ้าเราตายปุ๊บเนี่ยก็รีบกลับมา ในกรอบให้ไวเลยนะครับ ยิ่งฝ่ายไหนอยู่ในกรอบนานที่สุดก็คือชนะนะ ทีนี้มันก็จะเสียเปรียบมากเลยถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนออกนะครับ ก็จะหมดสนุกทันทีนะ อีเกือบโดนแช่แข็ง <laughs> เอมารี่มานี่ เอาอีกตัวทุเรนอยากด้วยเหรออยากตายด้วยเหรอมา <laughs> double kill ไปเลยเอา อาดูอินบอกกลับวงกลับวง ไอวี่มาหน่อย เห็นไหม ทีนี้มันจะเล่นนกขึ้นถ้าเราออกของได้เยอะครับ ถ้าโจมตีท่าหนึ่งมันจะแรงมากเลย เดี๋ยวรอเพื่อนดึงมาสตันเลยนี่มาหมุนอะไรตรงนี้ ตอนนี้นะครับฝั่งเราอยู่ 39% ส่วนฝั่งตรงข้ามอยู่ 70 แล้วเหรอเดี๋ยวไอ้ฝั่งตรงข้ามนำตอนไหนเนี่ย หรือตอนที่เราออกนอกวง <laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว เราต้องกู้นะครับกู้ทีมกลับมาเป็น ฝ่ายนำไม่ได้เมื่อกี้หมุนอะไรอีกเตียวเซียน เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้ามีเตียวเซียนหรือมี อีสูเนี่ยผมจะเก็บ2ตัวนี้ก่อนเลยนะ รู้สึกว่ามัน น่ารำคาญ <laughs> อันติไอ ถ้าโจมตีอะ skill มันน่ารำคาญมากเลยมันจะทำให้แบบ เดี๋ยวแช่แข็งเดี๋ยวโดนยิงมันยิงไกลมันยิงมาจากตรงไหนอะไรเงี้ย เฮ้ยโอ้โห ฝั่งโดน90กว่าเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนต้องอยู่ในวงนะ ช่วยกันครับ เกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะ ถึงฝ่ายตรงข้ามจะนำแต่เราก็ตามได้นะครับ แค่อยู่ในกรอบ แต่มันก็จะมีตัวที่ชอบออกนอกกรอบหลายตัวเหมือนกันนะฝั่งเราแต่ไม่เป็นไร อาจจะเป็นวิธีการเล่นของเขานะ เพื่อป้องกันโดนศัตรูยิงนะครับ เดี๋ยวนี้ก่อนนี่แหละตั้ง คอมโบครับใช้ท่า2 stun แล้วก็ใช้ท่า1ยิง เพื่อให้ศัตรู stun ก่อนแล้วก็ใช้ท่า1อัดไปเลยตุ้ม ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว80กว่าแล้วเร็วๆ เฮ้ยเดี๋ยวมันออกไปทำไมกันตรงนั้นน่ะเอ้ยอย่าออกนอกกรอบกันสิเว้ย อุ้ยอันติ มาจะหมุนอะไรนักหนานี่เจ้าเนี้ยฮะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน ตอนนี้เรานำแล้วครับ ชนะไหมชนะไหมเออ ตีตื้นมาได้เยอะมากเลยจาก60อะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ MVP นะครับ อาดูอินหรือเปล่า ถ้าเอาเอ้าเราได้เฉย <laughs> ไม่ถ้าจะบอกว่าถ้าได้อาดูอินได้ก็ดีใจด้วยไง เออ ลิ้นพัน